ถ้าพูดถึงเรื่องของการแต่งตัวในเกม Roblox นะครับ ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นกระแสฮือฮามาก เพราะว่าแพ็กเกจตัวละคร Roblox เนี่ยมาหลายเวอร์ชั่นมากครับ ทั้งที่โอเค แล้วก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ ในสายตาแฟนเกม Roblox ซึ่งมีแพ็กเกจหนึ่งครับที่โดดเด่นครับ แต่ด้วยสาเหตุอื่นครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องครับกับการแต่งตัวในเกมเลย ก็คือแพ็กเกจอย่าง Fly ครับ หรือชื่อไทยนะว่าแมลงวัน ผมขอเรียกแพ็กเกจนี้นะครับว่าแพ็กเกจแมลงวันนะ ซึ่งมันเป็นแพ็กเกจหนึ่งที่ขายดีเทน้ำเทท่ามากครับในเกม Roblox ครับ แต่ว่าล่าสุดนี้มีข่าวร้ายครับสำหรับคนที่ซื้อแพ็กเกจตัวนี้ เพราะว่ามันกลับถูกลบทิ้งไปครับในเกม Roblox ครับ ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไม Roblox เนี่ยถึงลบแพ็กเกจนี้ทิ้งไป ในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook BadForm ด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารก่อนใครนะครับที่แฟนเพจนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ข้อความปักหมุดนะ พูดถึงแพ็กเกจ Fly ครับ ต้องบอกว่าแพ็กเกจนี้นะครับ มีคนสร้างที่ชื่อว่า c o x e t นะ ซึ่งทาง c o x e t เนี่ยครับต้องบอกว่าก็ไม่ใช่คนสร้างธรรมดานะครับ เพราะว่าก็มีไอเทมที่ขายดีครับหลายชิ้น แต่ว่าที่ยอดฮิตครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นแพ็กเกจครับอย่างแมลงวันที่ขายดีมากครับ มีคนซื้อกันเยอะมาก แพ็กเกจตัวนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะขายดีนะครับ แต่ว่ามันขายดีครับ เพราะว่าความเกรียนมันครับของแพ็กเกจตัวนี้ คือไม่ได้เกรียนเพราะว่าตัวมันเตี้ยเฉยๆนะครับ แต่ว่า hitbox ครับหรือว่ารัศมีการโดนตีของตัวละครตัวเนี้ยมันน้อยครับ ซึ่งมันมีหลายคนมากที่ซื้อแพ็กเกจตัวนี้ครับไปใช้ในเกม พี วี พี คืออย่างเช่นพวกเกมอย่าง Murder Mystery สอง ที่มีปัญหาครับกับแพ็กเกจตัวเนี้ยบ่อยมาก คือมีคนใช้แพ็กเกจตัวนี้ครับไปโกงเกมครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่า hitbox เนี่ยมันเล็ก โอกาสฟันโดนในเกมนะครับมันเลยมีน้อยมาก หรือยิงโดนนะครับ โอ้โห คนที่เล่นเกม Murder Mystery เนี่ยเราใช้แพ็กเกจตัวนี้นะ ต้องใช้ว่ากึ่งอมตะเลยนะครับ เพราะมันยิงยากมาก คือถ้าคุณเนี่ยไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งจริง โอกาสชนะในเกม Murder ครับแทบเป็นศูนย์ คือมันโกงมากครับ แล้วไม่ใช่แค่ในเกม Murder นะ เพราะว่าทั้งเกม Gunfight Arena ครับที่ผมเคยเจอมา หรือแม้แต่เกมอย่าง Jailbreak ครับที่ตัวเกมเนี่ยอนุญาตนะครับให้หลายคนครับสามารถใช้แพ็กเกจนี้ได้นะครับภายในเกม จนกลายเป็นว่ามันเกรียนเกินไปครับภายในเกม Roblox ซึ่งล่าสุดนี้ครับทางตัวของ Roblox เนี่ยได้ทำการลบแพ็กเกจนะครับตัวของแมลงวันนะครับออกจาก Marketplace ไปครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาที่ผ่านมาครับ โดยทางคนสร้างอย่าง Coxet ครับได้ออกมาบอกนะว่า แพ็กเกจเขาครับอย่างแมลงวันเนี่ยครับถูกลบทิ้งไปครับตอนช่วงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเขาเนี่ยครับรู้สึกไม่โอเคครับกับการที่ Roblox เนี่ยอยู่ดีๆครับลบตัวของแพ็กเกจของเขาเนี่ยครับแบบมั่วๆ โดยที่ไม่มีการป้องกันครับเพราะว่าแพ็กเกจเนี้ยทาง Roblox แกก็เคยโปรโมทมาก่อนนะผ่านตัวของหน้า Today Pick บน Marketplace แล้วก็ตัวของงาน อาร์ ดี ซี ด้วย คือทาง Coxset ก็ไม่ได้บอกนะว่าแพ็กเกจนี้ครับถูกลบทิ้งไปเพราะอะไรนะครับ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนก็งงครับว่าสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยครับมาจากเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งต่อมาก็มีคนรีทวิตนะครับอย่าง Reverse ที่ออกมา support นะครับกับเรื่องนี้ครับก็มองว่าทาง Roblox เนี่ยคือใจแคบไปเปล่า ลบเที่ยงคืนเลย คือคนจะนอนน่ะอยู่ดีๆก็ไปลบครับแพ็กเกจเขาทิ้งไป คือหลังจากที่แพ็กเกจแมลงวันครับถูกประกาศนะว่าลบทิ้งนะครับ มันก็มีคนออกมาสองฝั่งครับ คนฝั่งหนึ่งก็รู้สึกเสียใจครับ เสียดายครับที่แพ็กเกจแมลงวันครับ อยู่ดีๆครับถูกลบทิ้งครับจากเกม Roblox กับอีกฝั่งหนึ่งครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแฟนเกม Murder Mystery สอง ครับที่ออกมาทวิตคอมเมนต์นะบอกว่าดีสักทีหนึ่งที่แพ็กเกจนี้ครับหายไป จะได้เล่นเกมแบบสงบสุขสักทีหนึ่ง คือต้องเข้าใจนะว่าแพ็กเกจเนี้ยมันดังนะครับ เพราะว่ามันเกรียนกับตัวของแพ็กเกจที่มันตัว hitbox เนี่ยมันน้อยเกินไปครับ แล้วก็มีคนประสบปัญหากับการที่มีผู้เล่นนะครับใช้แพ็กเกจเนี้ยกันเยอะมาก จึงไม่แปลกครับที่มันจะมีทั้งคนชมและคนด่าครับกับแพ็กเกจตัวนี้ ถึงแม้ว่าแพ็กเกจแมลงวันตัวนี้ครับจะถูกทาง Roblox เนี่ยลบทิ้งไปนะครับ แต่ว่าก็ใช่ว่ามันจะไม่กลับมาเลยนะครับ เพราะว่าคือถ้าใครจำเคสของบินลี่ได้ บินลี่ครับเป็นแพ็กเกจตัวละคร Roblox นะครับ ยู จี ซี ตัวช่วงแรกครับที่มีคนซื้อเยอะมาก แต่ว่าต่อมาครับทาง Roblox เนี่ยลบทิ้งไปนะครับ เพราะว่าแพ็กเกจบินลี่ครับตัวมันบางเกิน จนสุดท้ายครับคนสร้างแพ็กเกจบินลี่ครับต้องจำใจนะ ไปปรับสเกลตัวละครใหม่ครับให้มันหนาขึ้น จนสามารถนำกลับมาขายนะครับบนตัวของ Marketplace ของ Roblox ได้อีกครั้งหนึ่ง มันก็น่าขำนะครับ เพราะว่าแพ็กเกจบินลี่เนี่ยก็ประสบปัญหานะครับคล้ายคลึงกับตัวของแพ็กเกจแมลงวันเช่นกัน ก็คือไปปรากฏในงาน อาร์ ดี ซี ต่อมาครับก็ถูกลบทิ้งนะครับจากทาง Roblox หรือว่างานนี้มันเป็นงานอาถรรพ์กันแน่นะ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ไอเทมไหนโชว์ปุ๊บก็โดนลบทิ้งจากเกม หรือมันเป็นเดจาวูกันแน่นี่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับกับสองเหตุการณ์นี้นะ อันเนี้ยก็ต้องดูนะว่าคนสร้างครับอย่าง Coxset นะครับจะไปปรับปรุงแพ็กเกจแมลงวันไหม จะเอากลับมาขายบน Marketplace หรือเปล่า ต้องติดตามดูนะครับต่อไปนะ ถึงแม้ว่าแพ็กเกจนะครับยังมีสิทธิ์เอากลับมาขายได้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นหลายคนครับไม่ได้คืนนะครับ ก็คือเรื่องของตังค์ เอาจริงๆ คือมันก็มีคนบ่นด้วยนะครับว่า ซื้อไอเทมนะครับแพ็กเกจตัวละครนะทาง Roblox ลบทิ้งไปปุ๊บไม่คืนตังค์ให้ อันนี้คือเป็นหนึ่งในปัญหานึงที่ช่วงนี้มีคนไทยบ่นกันเยอะมากนะครับ คือผมเชื่อว่าคนซื้อแพ็กเกจแมลงวันไปเนี่ย น่าจะเป็นเหยื่อครับกับเรื่องนี้เยอะพอสมควร คือผมแนะนำนะหลายคนที่ชอบซื้อของแบบ ของก๊อปของก๊อปลิขสิทธิ์ หรืออาจจะแยกไม่ออกว่าอันไหนมันก๊อปอันไหนไม่ก๊อปพยายามนะครับซื้อของจากตัวของคนสร้างที่มีติ๊กถูก หรือถ้าคุณกลัวจริงๆไม่อยากโดนลบทิ้ง ซื้อของครับที่ Roblox แกสร้างไว้นะครับ แต่ว่าปัญหาคือราคาเนี่ยมันจะแพงไป คือราคาของ Roblox เก่านะครับหลายชิ้นครับค่อนข้างแพง อันเนี้ยหลายคนที่ซื้อบ่อยน่าจะเข้าใจอยู่นะครับว่าราคาแต่ละชิ้นมันแพงมาก แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแพงเวอร์นะ เพราะว่าราคามันไล่เลี่ยกันนะครับ ทั้งส่วนหัวส่วนหน้าส่วนคอ แม้แต่แพ็กเกจครับก็ราคาก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะ ใครที่เออ ซื้อไอเทมบ่อยๆ ซื้อของบ่อยๆ ก็แบบเบื่อว่ะ Roblox ลบอยู่นั่นแหละ พวกแพ็กเกจตัวละคร พวกไอเทมแต่งอวตาร ซื้อของที่มันมั่นใจว่าไม่โดนลบทิ้งไปนะครับ อันนี้ชัวร์กว่านะครับ อย่าไปเสี่ยงซื้อ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีคนประสบปัญหาทาง Roblox ไม่คืนตังค์ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปใหญ่นะ เสียตังค์ฟรีด้วยนะครับ หนังซ้ำตังค์ Roblox ที่เติมเนี่ย เติมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม